สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโครงงานคอมพิวเตอร์การพัฒนาเว็บไซต์เพื่อการศึกษา
การทำตะกร้าด้วยเส้นพลาสติกชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหก กับผมนายตะวันวรรณศรีและ
ดิฉันนางสาวกนกพรเลียงศูนย์ค่ะ
เป็นพิธีกรจะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับการสานตะกร้าด้วยเส้นพลาสติกของภูมิปัญญาไทยของถิ่นไทยของชาวบ้านตังหมองครับ การสานตะกร้าของชาวบ้านตังหมองเป็นรายได้เสริมและอาชีพเสริมที่ทำให้กลุ่มแม่บ้านชาวบ้านตังหมองมีตังใช้เหลือและก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพาทุกท่านไปพบกับ
วิธีการสานตะกร้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อนางฉลวยที่คำเป็นตัวแทนหมู่บ้านตะหมองกลุ่มแม่บ้านสานตะกร้าด้วยพลาสติกจ้า
คุณป้าทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วครับ
ทำมาสามปีแล้วจ้ะ
แล้วรายได้กี่บาทต่อเดือนครับ
รายได้เสริมอาชีพเสริมของครอบครัวของหมู่บ้านเดือนละตกเข้าแปดพันบาทค่ะ
แล้วเวลาคุณป้าทำเสร็จแล้วคุณป้าเอาไปขายที่ไหนครับ
ไป ตามหลังคาเรือนบ้างเขาสั่งไปตามตลาดนัดตามหมู่บ้านตลาดนัดบ้าง แล้วแต่เขาสั่งไป
แล้วผมอยากทราบว่าระยะเวลาการทำตะกร้าหนึ่งใบต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามสี่ชั่วโมงค่ะ
ไปยังไงครับป้า
ตัวละสองร้อยจ้ะ
หนึ่งกิโลกรัมนี่เขาทำตะกร้าได้กี่ใบครับ
มันจำกัดไม่ได้มันมีใบเล็กใบใหญ่ จำกัดไม่ได้แล้วมีหลายสีสลับกัน
อ๋อครับมันจะมีลวดลายอีกต่างหากใช่ไหมครับ
จ้ามีลวดลายต่างหากอันนี้เขาก็เอาไว้เป็นมือจับ ไว้เป็นมือจับจ้า มือจับ แต่มันคนละแบบกับแบบนี้
ครับเดี๋ยวต้องขอขอบคุณคุณป้ามากนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสานตะกร้าและวิธีทำกับพวกเราในวันนี้ขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เราไปดูวิธีทำกันเลยครับ
ก็สิเป็นจั่งซี้ ก็สิเป็นจั่งซี้สิพับใส่แบบ
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคุณป้า
ฉลวยนี่คำ
ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการสานตะกร้าและความรู้ อย่างอื่นมากมาย
ค่ะสุดท้ายนะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ